ของตัว bonding wire อะค่ะ มันขาดเนาะแล้วก็มีตัวบัดกรีที่เป็น demelt ค่ะ
ก่อนออกจากก่อนออกจากเครื่องบินเอ้ยก่อนขึ้นเครื่องบินพี่อย่าลืมซื้อ Krispy Kreme ไปฝากคนบนหลังคา
ของลูกค้า มันยังไม่หมด
ถ้าคุณเป็นคนอังกฤษ คุณทำผิด คุณขึ้นศาลอังกฤษไป แต่ถ้าคุณเป็นคนสยามหรือคนจีน